อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง ไอ้คลิปนี้เนี่ยจะมาไอ้ พูดถึงเรื่องไอ้ปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยไอ้โพแทสเซียม ไอ้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่แหละพี่น้อง อืมเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังฮิตพี่น้องกำลังฮิต กำลังมีคำถามเข้ามาเยอะเลยนี่ <coughs> อืม ไอ้เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงรับรวงเนาะวันนี้ก็วันที่ไอ้ ยี่สิบห้าแม่นบอยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากันยาบ่ อืมบ่แน่ใจคือกัน <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง ไอ้เพิ่นไอ้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นถามเข้ามาว่าไอ้ เห็นเขาบอกว่าไอ้ปุ๋ยไอ้โพแทสเซียมนี่เขาว่าไอ้โพแทสเซียมไอ้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่เขาว่าใส่แล้วนี่ เม็ดจะตรง รวงจะหนัก อืมได้น้ำหนักดีเพิ่นว่า เออ ก็เลยเพิ่นก็เลยถามมาเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิผสม ซื้อปุ๋ยไอ้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ผสมกับไอ้ ผสมกับสูตรเสมอเพิ่นว่าอืม ไอ้สูตรไอ้สิบห้าสิบห้าสิบห้านี่แหละ หรือไม่ก็ไอ้ปุ๋ยผสมทั่วไปนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นไอ้ สูตรไอ้ สิบแปด ไอ้อะไรนะสิบแปดห้ายี่สิบ หรือว่า ยี่สิบสิบยี่สิบอะไรพวกนี้น่ะที่มันเป็นปุ๋ยผสมที่มันมีไอ้ปุ๋ยไอ้ เอ็น พี เค อยู่แล้วนะนะพี่น้อง เออว่า เราผสมปุ๋ยไอ้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เข้าไปเนี่ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เข้าไปเนี่ยมัน มันจะดีไหมมันจะเหมาะไหมนะนะ เออ ก็ก่อนอื่นนะพี่น้อง ผมอยากจะให้ข้อคิดนะพี่น้อง ปุ๋ยไอ้ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ มันคือแม่ปุ๋ยนะพี่น้องมันคือปุ๋ยเชิงเดี่ยว เออ ก็คล้ายๆกันกับไอ้ปุ๋ยไอ้สี่หกศูนย์ศูนย์นะพี่น้อง เออแต่ตัวนั้นนะเป็นมันเป็นไอ้ไนโตรเจนนะเนาะ เออ แต่ตัวนี้น่ะ มันเป็นไอ้โพแทสเซียม อืม ก็คือ โพแทสเซียมนี่มันทำหน้าที่อะไรล่ะ มันก็ทำหน้าที่นี่แหละพี่น้อง ไอ้สะสมแป้งเมล็ดนี่แหละอืมเกี่ยวกับเมล็ดเกี่ยวกับแป้งนี่แหละพี่น้อง อืม <coughs> แต่ทีนี้พี่น้อง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเอามาผสมพี่น้อง ถ้าเราเอามาผสมกับปุ๋ยไอ้พวก เอ็น พี เค รับรวงอ่ะยกตัวอย่างเอา ยกตัวอย่างสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเอาถ้าเราเอามาผสมกันนะ คือพี่น้อง ปุ๋ยนี่ ในสูตรไอ้สิบห้า สิบห้า สิบห้า อันนี้ผมยกตัวอย่างเด้อ ในสูตร สิบห้า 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 นี่ คือมันมี เอ็น พี เค อยู่แล้วพี่น้อง มันมี เอ็น พี เค อยู่แล้ว และยิ่งตัวสุดท้ายนี่ ไอโพแทสเซียมนะมันก็มี สิบห้า อยู่แล้วพี่น้อง ถ้าเราไปผสมเข้าปุ๊บนี่พี่น้อง มันจะเป็นการเพิ่มโพแทสเซียมนะพี่น้อง การเพิ่มโพแทสเซียม อืม และทีนี้พอพี่น้อง พอเพิ่มโพแทสเซียมปั๊บนี่พี่น้อง โพแทสเซียมมันทำหน้าที่อะไรอ่ะ ก็แป้งนี่แหละ ทีนี้แหละ งานจะเข้า เพราะอะไร เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ย ถ้ามันเยอะเกินไปนะพี่น้อง เรา ถ้าเราใส่ในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะ มันจะทำให้เม็ดข้าวนี่ ใหญ่ เต่ง ตึง แล้วก็แตก แล้วก็หัก อืม นี่แหละคือข้อเสียของมัน อืม เพราะว่าอย่าง เพราะว่ามันเกินนะพี่น้อง เราใส่โพแทสเซียมเยอะเกินไป เออ เวลาใช่อยู่ว่ารวงมัน รวงมันเต็ม เม็ดมันเต็ม ใช่จริง อันนี้ อันนี้ไม่เถียงพี่น้อง เพราะว่าถ้าแป้งมันเยอะก็เม็ดมันก็จะเต็ม เม็ดมันก็จะตรงนะเนาะ เออ แต่ทีนี้นะถ้าเราใส่เกินมากไปนะพี่น้อง มันจะทำให้เม็ดข้าวนี่แตกหักได้นะพี่น้อง เวลาเราไปสีน่ะ เออ เพราะว่ามัน มันเยอะจนเกินไปน่ะ อืม แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ผมว่านะ สำหรับใครที่ สำหรับใครที่จะใช้ปุ๋ยไอ้ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ผสมรับรวงเนี่ย ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้พี่น้อง แต่พี่น้องต้องระมัดระวังพี่น้อง อืม ระมัดระวัง ถ้าใช้ผิดปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยอีก เหมือนที่ผมบอกอะ เม็ดข้าวหัก เม็ดข้าวหัก เม็ดข้าวแตกตอนที่เราสีเรียบร้อยเลยเด้พี่น้อง จบเลยเด้ อืม <coughs> และอีกอันนึงข้อเสียนะพี่น้อง ก็คือมันแพงพี่น้อง มันแพง ต้นทุนมันสูง มันก็สอบละพันกว่าบาทเลยเด้ เออกระสอบละพันกว่าบาทเลยนะ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ใครอยากใส่ก็ใส่ได้ ใส่ได้พี่น้องผมไม่ห้าม แต่อยากให้พี่น้องคิดเรื่องต้นทุนพี่น้อง ว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันคุ้มทุนไหม มันคุ้มทุนไหม มันเกินความจำเป็นไหม อย่างเช่นไอ้สูตร สิบห้า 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 เนี่ย โพแทสเซียมมันก็มีตั้ง สิบห้า แล้วนะ ผมว่ามันเพียงพอแล้วนะพี่น้อง ไอ้สิบห้าแล้ว โพแทสเซียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่ามันเพียงพอแล้วนะ เออ ถ้าเราใส่เพิ่มเข้าไปอีกก็ ก็ ถ้ามันเกินนะ อันนี้พูดถึงว่าถ้ามันใส่เกินอ่ะ คือพลาดเลยนะพี่น้อง อืม ก็สรุปพี่น้อง สรุปก็ผสมใส่ได้พี่น้อง แต่ต้องระมัดระวัง อย่าให้เกินแล้วกัน อืม สำคัญสุดดูต้นทุนพี่น้อง เออ ดูต้นทุนดูความจำเป็น ว่ามันจำเป็นมากน้อยสักแค่ไหน เออ ก็ ประมาณนี้พี่น้อง ลองพี่น้องก็ลองเอาไปคิดดูพี่น้อง อืม ใส่ได้แต่ต้องระมัดระวัง แต่สำหรับผม ผมก็ สำหรับผมนะ ผมไม่แนะนำพี่น้อง อืม เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก กลัวพี่น้อง กลัวพี่น้องใส่ผิดพลาดไปแล้วคือผิดเลยนะพี่น้อง อืม เพราะว่าไอ้ปุ๋ยไอ้สูตรไอ้ที่มันมี เอ็น พี เค อยู่แล้วนี่มันผมว่ามันแร่ธาตุสารอาหารมันคือเขาคำนวณมาเป๊ะแล้วนะพี่น้อง แต่ถ้าเราไปผสมเองนี่ มันอาจจะไม่เป๊ะไง กลัวมันผิดพลาดพี่น้อง อืม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ฝากไว้เป็นข้อคิด เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้อง ก่อนใช้ปุ๋ยเคมีก็ต้องคิดพิจารณาพี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง